สวัสดีค่ะ นอกจากลูกประคบ ไพรภัณฑ์ก็จะมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่จะแนะนำคือครีมแก้ปวดแก้เมื่อยแก้คัดยอกทำด้วย 7 ชนิดด้วยกัน ก็จะมีรางจืด ใบเตยเสลดบองพร ตำลึงหวาน ใบยะนางนะคะ และหลายตัวอยู่ในนี้7ตัวด้วยกัน เป็นสมุนไพรทำมาจากชุมชนของเราควบคู่ไปกับ ลูกประคบ แล้วก็อยู่ในวิสาหกิจชุมชนของเราเช่นกันค่ะ แล้วมันจะมีครีมอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นน้ำนะคะอันนี้เป็นครีม อันนี้เป็นน้ำที่ลักษณะคุณภาพเท่ากันค่ะ แต่ว่าจะเป็นน้ำที่จะนวดได้ไวกว่า แล้วก็ไม่เหนอะหนะกับตัวเองนะคะ เรา ก็ ปวดแก้เมื่อยเนาะก็จะมาทาตามที่ตัวเองปวดนะคะ ถ้าเป็นลมดมได้ปวดหัวเวียนหัวใช้ดมแล้วใช้แก้ปวดแก้เมื่อยได้นะคะ ก็ขอฝากไว้อีกตัวหนึ่งนะคะ